น้องสาตอนนี้กำลังกินสาหร่าย กรอบ กรอบ แล้วก็มีเจ้าปลา กินสาหร่ายกรอบ กรอบ มากเลย ค่ะ กรอบ แบบมากๆค่ะ วันนี้น้องนุ่นจะมาแนะนำชื่อตัวเอง สวัสดีค่ะ หนูชื่อ เด็กหญิง พัชรกรชานุบาลค่ะ ตอนนี้หนูจะกลายเป็นนางเงือกแล้วค่ะ กินสาหร่าย กรอบกรอบค่ะ กรอบกรอบ แต่กรอบกรอบมากเลยค่ะ อร่อย บายบายนะคะ จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ บายบาย สวัสดีค่ะ ไงบ้าง